Teacher. My name is ดาวานวงมานิ My nickname is Dada. Thank you.
Thank you, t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 hank you,
เอาอันนี้เอาพร้อมกันจริงจริงอ๋อ Good morning, teacher. My name is Dada Wan Wong Mani. My nickname is Dada. Thank you. ฟ้าใสกับอย่าพูดชื่อหนูแล้วหนูร้องเพลงร้องเพลงก็เอ้ยกาไก่ขอไข่ขวดได้แล้วขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฝางองูใจจ้าจอจานใจดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอเสือล่ามที กอไก่เชื่อคู่กันยอหญิงโสภาลาชาหวมพันตอประตักหุนหันขอฐานเข้ามาลองนอนนางบุญโทหน้าคะพระผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอไม่ไม้ทับผมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังปอฝาทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ บอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ลาววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือเดินพนองหอยหีบใส่ผ้าดอจุลาผ้าพยองออ่างเนืองนองฮอนาฮูกตาโต A N มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F frog กบ G giraffe S horse ม้า I ไอศครีม J jog เหยือก K king พระราชา I อะไรแม่ อะไรต่อ ถึงเวลาจะ L lion สิงโต M monkey ลิง N nurse พยาบาล วัวตัวผู้
O O
O โต
O ox
O ox วัวตัวผู้ P pig หมู T ราชินี I ลิงแหวน S seven จิต T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ S แม่มด X ray Y รถเรือใบ zebra ม้าลาย
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
บ๊ายบาย